สวัสดีค่ะ วันนี้จะมาแนะนำแจกันอ้วนเตี้ยนะคะ อันนี้เราจะมาดูไม้มะพร้าวก่อนนะคะ ไม้มะพร้าวจะออกสีเหลืองน้ำตาลนะคะ ลายเสี้ยนมันจะเป็นสีน้ำตาลค่ะ จะเป็นเกลียวๆค่ะ อันนี้จะเส้นผ่าศูนย์กลางสามนิ้วสูงสี่นิ้วนะคะ อันนี้เส้นผ่าศูนย์กลางค่ะ สี่นิ้วสูงสี่นิ้วค่ะ อันนี้เป็นไม้ต้นตาลค่ะ ก็จะใส่ทั้งได้ดอกไม้แห้งและดอกไม้สดนะคะ วางบนโต๊ะอาหาร ตามเคาน์เตอร์ มุมบ้าน มุมห้องอะไรค่ะ สวยเก๋ค่ะ ไอไอสองอันนี้จะเป็นตัวอย่างนะคะ เรามีแค่อย่างละเซตค่ะ เดี๋ยวเราจะให้ดูเป็นไม้มะม่วงนะคะ อันนี้ไม้มะม่วงค่ะ จะเป็นลายขุดค่ะ ลายขุดเพชรค่ะ อันนี้ก็สวยค่ะ อันนี้ก็เป็นงานตัวอย่างจะมีหนึ่งใบนะคะ ถ้าใครสนใจก็ก็ทักมาค่ะ เดี๋ยวของหมดค่ะ นี่ค่ะ ก็จะใส่ได้ทั้งดอกไม้ปลอมและก็ดอกไม้แห้งอะไรเงี้ยค่ะ หรือจะใส่ดอกไม้สดก็ได้นะคะ นี่ค่ะ มันก็จะเก๋ๆค่ะ อันนี้จะสูงประมาณ น่าจะสิบนิ้วได้ค่ะ เดี๋ยวนะคะ เดี๋ยวจะวัดให้ดูค่ะ พี่ขอโทษค่ะ ค่ะ อ่า สิบนิ้วค่ะ เส้นผ่าศูนย์กลาง สี่นิ้วค่ะ สี่นิ้ว สามนิ้วครึ่งค่ะ อันนี้สูง หกนิ้ว นี่นะคะ นี่ค่ะ เราจะให้ดูทรงอ้วนแบบอื่นนะคะ อันนี้ค่ะ อันนี้จะเป็นลายค่ะ อ้วนเตี้ยลายหินอ่อน น้ำตาลเข้ม น้ำตาลไหม้ ก็ดูผิวๆดีค่ะ อันนี้เส้น เส้นผ่าศูนย์กลางห้านิ้วนะคะ สูง สามนิ้วค่ะ ก็จะใส่ดอกไม้ได้เก๋ๆค่ะ อันนี้ นี่ค่ะ มีหลายสีนะคะ อันนี้ค่ะ จะมีสีขาว ขาวมุกค่ะ นี่ค่ะ อันนี้ก็จะเป็นสีน้ำตาลค่ะ มีอย่างละใบนะคะ อันนี้ก็จะเป็นสี ดำขาวค่ะ อันนี้ทำสีนะคะ แล้วก็จะมี อันนี้เส้นผ่าศูนย์กลางหกนิ้วค่ะ เดี๋ยวดูความสูงนะคะ ความสูงสามนิ้ว ความสูงสามนิ้วครึ่งค่ะ นี่ค่ะ จะใส่ ดอกไม้แห้งให้ดูว่ามันก็เก๋ดีนะคะ อันนี้ค่ะ นี่ค่ะ อันนี้มันจะออกมุกเหลืองๆหน่อยนะคะ เดี๋ยวจะมีอีกใบหนึ่งค่ะ นี่ค่ะ ถ้าใครสนใจรีบทักนะคะ ของมีจำนวนจำกัดค่ะ